แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดต เงินช่วยชาวนา เงินไร่ละ ห้าร้อย บาทรอบสอง เช็คด่วนนะคะ ธกส.ถึงครม.อนุมัติจ่ายอีก สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท ตรวจสอบจ่ายเงินไร่ละ ห้าร้อย บาทรอบสองนะคะ ช่วยเหลือชาวนา เช็คธกส.ตามที่ครม.อนุมัติจ่ายเพิ่มอีก สองหมื่นแปดพัน บาท ว่าวันไหนใกล้เข้ามาหรือยังนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คตรวจสอบเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะคะ จำนวน สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท ระยะเวลาดำเนินการ ก็ตั้งแต่สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตและจูงใจให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดี และขายข้าวในราคาสูงนะคะ ช่วยเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นบรรเทาความเดือดร้อน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ และเกษตรกรสามารถตรวจสอบได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือที่ธกส.เพื่อเช็คผ่านเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรในปี หกสามทับหกสี่ ประมาณ สี่ล้านห้าแสน ครัวเรือนทั่วประเทศจะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อย บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรโดยตรง รอรับอย่างเดียวนะคะ ในขณะที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ชี้แจงเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบเพิ่มกรอบวงเงินงบประมาณโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสามทับหกสี่ วงเงินรวมทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันสี่สิบหก ล้านบาท จากที่คณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวได้เห็นชอบการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพและผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม วงเงิน ห้าหมื่นหกพันเก้าสิบสาม ล้านบาทนะคะ เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น และเพื่อให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตข้าวนะคะ รวมถึงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือ สองหมื่น บาท ซึ่งคณะรัฐมนตรี ได้มีมติเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสาม อนุมัติในหลักการจัดสรรวงเงินจ่ายขาดก่อนนะคะ ในเบื้องต้น ไร่ละ ห้าร้อย บาท โดยธกส.ได้จ่ายเงินให้เกษตรกรแล้ว สี่จุดหกสี่ห้า ล้านครัวเรือน วงเงิน สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ครม.ได้อนุมัติการจ่ายเงินในส่วนที่เหลืออีกไร่ละ ห้าร้อย บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะ ตามที่กระทรวงพาณิชย์นำเสนอ ซึ่งรวมเพิ่มกรอบวงเงินงบประมาณสำหรับสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรอีกจำนวน สองหมื่นแปดพันสี่สิบหก ล้านบาทนะคะ ก็เหลือรออัปเดตว่าจะจ่ายได้ในวันที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตข่าวให้ทุกคนได้ทราบต่อไปนะคะ